อันนี้ก็เรียกข้าวเกรียบกุ้ง อันนี้อะไรวะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วได้ออกกล้องแล้วเนี่ยโอ้โหหน้าได้ออก
แม่ลูกอ่อนหนีลูกมาเที่ยว
นั่งเหมือนไม่มีลูกเลยค่ะ
ไม่ได้อ๋อ
จะกลับแล้วเนี่ยจะกลับแล้ว
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างนานๆจะได้ออกมาที เอาให้น่าเกลียดไปเลยเอาให้น่าเกลียดไปเลย
เขาเรียก
เดี๋ยวไปทำ
กระดูก
เดี๋ยวไปทำ VTR งาน
มันมาก
ไอ้นี่เมาหรืออะไร
มันครับมันมากเลย
ฮะ
มันมากเลย
มันมากเลยเหรอ
มันมาก มันไม่มีที่ครับมันมากเลย มันมากมันไม่มีที่อ่ะ
ร้อนมากไหมคะ
แอร์ไม่เย็นงานนี้แอร์ไม่เย็นแย่เลย
เดี๋ยวลงเฟซบุ๊กหมดอ่ะ
เดี๋ยวงานหน้าแก้ตัวงานหน้าแก้ตัว
เอาไปไหนไปหลบหลบหลบ หลบหลบหลบเหรอ
285ครับ 285
ขโมยขโมยเหรอ แอบแอบแอบ
ร้อนอีกแล้ว ไปลงอ่างไหม
อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำเหรอ
ต้องไปอาบน้ำ
ไปอาบทีลงกี่คน
สอง
สองคนเหรอ
ไม่ใช่เด็กสองคน
เด็กสองคน
เมียคนเดียวพอ
เหรอ พอป่ะ
พอแล้วเดี๋ยวแย่งกัน
ช่วยป่ะ
ขอดูของกลางหน่อยครับของกลางของกลางเร็วถ่ายอยู่เร็ว เร็วเร็วเปิดเร็วดิ
ใจกล้าหน่อยดิ
กล้าเปล่ากล้าเปล่าเร็วเร็ว
โรคจิตปะเนี่ย ดีมาถ่ายดูชาวบ้านเขา ถ่ายของตัวเองก่อนแล้วมาถ่ายของผมเนี่ย
ยิ้มหวานเลยนะยิ้มหวานเลยนะ
เดี๋ยวต้องเชิญพี่มาร้องเพลงสาวชัยภูมิกับพวกเรานะ พี่ก็อาจจะร้องได้ โชคดีนะครับที่เดินทางมา
แล้วเหรอ
ขอรางวัลหน่อยครับ แขกที่เดินทางมาขอรางวัลหน่อยครับ
ดังแน่เลยวันจักรดังแน่เลยลงเพชร
เพลงนี้คุณเคย ของเพลง
เฟซบุ๊กกระจาย เหล่าโอกาสกู้ภัยสะเทือน
รับประทานอาหารก่อนกลับบ้าน
นะ
คงจะอิ่มหนำสำราญในวันนี้นะครับ
สะเทือน โหสวยเลยเขาบอกให้คนอื่นเดี๋ยวบอกตัวเองสวยเลย
วันนี้พรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันชดเชยครับเพราะวันนี้เมามากพรุ่งนี้ไปไม่ไหว เริ่มดีมาก ขอยกมา
ตะเบงมาเหนื่อยแล้วครับตะเบงมา
รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะงานนี้
แย่แอร์ร้อนมากเลยแอร์ร้อนแอร์ไม่เปิดเลย
เจ้าสาวสวยไหม
เจ้าสาวสวยมากหอมแก้มทีนึง
นักร้องสวยไหมคะ
สวยมากเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเร็วเร็ว
Yeah. อันนี้ให้กับ เฮียพี่บอล วร
ขอสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงครับ
อ๋อ ดู
เจนโน่นบนตึกอะแอบมองอยู่
เดี๋ยวเอาไปให้เมียไอเดชมันดู
เจมส์เจมส์
ยอมที่ไหนล่ะยอมที่ไหนล่ะ เราอะเอาตูดมาก่อนเลยเนี่ยเอาตูดมาก่อน
เป็นไงครับพี่เต๋เป็นไงครับพี่เต๋
อากาศร้อนมากแย่
ไม่ไหวแล้วพี่เต๋บอกไม่ไหวแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว
ยอมเหรอ
ไม่ไหวทำอะไร ไม่ไหวแล้วกลับไปทำอะไรไม่ไหว
เฮ้ย เด็ด รู้ว่าจะกลับแล้วจะกลับแล้วป้อนก่อนป้อนก่อนป้อนก่อน
วะใครวะ
ที่จะเบาอะที่จะเบาเฮ้ย